คุณผู้ชมคะวันนี้ High Shopping มาพร้อมกับวิทยุธรรมะแสงธรรมจาก CSC 98 นะคะ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้คุณผู้ชมได้ฟังธรรมะ สวดมนต์ทำสมาธิกับวิทยุธรรมะแสงธรรมกับเราค่ะ
รวบรวมนะคะบทสวดมนต์บทเพลงธรรมะนะคะที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยจิตใจสงบผ่อนคลายไว้มากถึง200บทด้วยกันค่ะ
และในเรื่องของการใช้งานนั้นนะคะ ง่ายและสะดวกสบายค่ะ มาพร้อมกับปุ่มกดที่ใช้งานได้ง่าย และมีหน้าจอแสดงตัวเลขที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ มองเห็นชัดแบบนี้นะคะ ผู้สูงวัยก็สามารถใช้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ชุดวิทยุธรรมะแสงธรรมนะคะสุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับนะคะเหมือนมีธรรมะอยู่ใกล้ตัวอยู่ในหัวใจเราค่ะ
และในวันนี้ค่ะเรายังมาพร้อมกับ free gift ด้วยนะคะ ที่เป็นกระถางธูปและเทียนหลอดไฟ LED ค่ะ ไร้ควันไร้กลิ่นปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้าน และใช้งานได้สะดวกสบายมากๆด้วยค่ะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว
ทำไมมันอ่านยากอย่างนี้นะ
นะ
อุ
พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนัง
เบกขา สัมโพช นังโค แล้วถ้าเกิดพ่อแม่เราอ่านนี่
รัตนานัง อานุภาเวนะจตุ
สงสัยนี่ต้องยาวมากแน่เลยเนี่ย
พี่ออย
โอ้
รา
คะ
ย
สีติสหัส
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพี่ออยคือทำไมมีแว่นขยายด้วยอะคะเนี่ย
สธรรมขันธานุภาเว
ก็รันดูสิเนี่ยคือตัวหนังสือคุณผู้ชมค่ะเล็กขนาดนี้ผู้ชมเป็นไหมบางทีถ้าเกิดนั่งอ่านบทสวดมนต์
ค่ะ อา ค่ะ
อยากจะสวดมนต์แต่ละทีใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมง
โอ้โฮ
นี่ไงก็เลยต้องเอาแว่นขยายมาเพราะว่าตัวเล็กอ่านไม่ออก
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ก็เลย แล้วถ้าเกิดพ่อแม่เรานี่ทำยังไงเนี่ย
นะ ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณผู้ชมอยากจะสวดมนต์ขึ้นมามองเห็นไม่ชัดเจนหรือว่าตัวหนังสือตัวอักษรเล็กเกินไป
ลำบากเนาะ จ้ะ อ๋อ
ลำบากนะพี่ออยแบบนี้เนี่ยวันนี้เปลี่ยนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนดีกว่ากับวิทยุธรรมะแสงธรรมจาก
ใช่ ไม่เอาดีกว่าเนาะ อ๋อ
CSC 98 คุณผู้ชมคะต้องบอกไว้เลยนี่เลยนะคะสีแดงสวยงามมากๆวันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องที่ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วยเหมาะสำหรับผู้สูงวัยด้วยและนอกจากนั้นวันนี้ยังมี free gift ให้ด้วยในเซตนี้สำหรับ
อ๋อ
free gift ประกอบไปด้วยนี่เลยนะคะสำหรับอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยขออนุญาตสุ่มแบบให้คุณผู้ชมนะคะมาพร้อมกันกับ T Flat Card หรือว่า TF Card ที่มีบทสวดมนต์บรรจุเอาไว้ในนี้ถึง
จ้ะ
200 บทด้วยกันค่ะและยังไม่พอมีเมนูบทสวดมนต์ให้คุณผู้ชมนะคะอยู่ในเซตด้วยแต่ free gift ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ free gift นั้นเรายังมีกระถางธูปและเทียนที่เป็นหลอดไฟ LED ปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้านคือใช้งานง่ายสะดวกสบาย แล้วปลอดภัยกับทุกคนด้วยพี่ออย
ค่ะ
คุ้มมากๆจริงๆนะวันนี้ต้องบอกไว้เลยเพราะว่าที่ Hi Shopping เนี่ยใครที่เปิดมาชมเราสองคนถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีมากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามูลค่ารวมของแถมนะคะเราคิดไปคุณผู้ชมแล้วอยู่ที่
อืม จ้ะ เท่าไร อืม
3,050 บาทคุณผู้ชมคะแต่วันนี้ค่ะจำนวนจำกัดเฉพาะในโชว์เท่านั้นถ้าคุณโทรเข้ามาทันนะสำหรับวิทยุธรรมะราคาพิเศษเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นเรียกได้ว่า
คุ้มมาก
ประหยัดไปเยอะมากๆพี่ออยเกือบ 2,000 บาท ถ้าคุณโทรเข้ามาทันนะคะลดไปเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียวค่ะวันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าแบบคุ้มจริงๆนะแล้วก็ซื้อเป็นของฝากของขวัญก็ได้แต่พี่ออยคะปกติพี่ออยไปทำบุญบ้างไหมคะ
ไปสิคะแต่ว่าไปแต่ละทีนะคุณผู้ชมเป็นเหมือนออยไหมคะคือไปแต่ละครั้งเนี่ยรถติดนะคะวุ่นวายพอไปถึงเนี่ยบางทีอารมณ์เสียด้วยนะเพราะว่าหาที่จอดรถก็ยากเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมดูสิตัวเมืองของเราเนี่ยตื่นตั้งแต่7โมงเช้าไปถึงวัดอีกทีเกือบ11โมงพระกำลังจะฉันเพลไม่ทันได้
ค่ะ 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 โอ้โห ทันไหมเนี่ยอ๋อ
ฟังบทสวดหรือธรรมะอะไรเลย
ค่ะ บางทีทำบุญไม่ทันอ๋อ
แล้วบางทีนะคุณผู้ชม
ค่ะ
รันไปต่างจังหวัดล่าสุดพี่ไปมางานบุญงานใหญ่
เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวนี้คนเยอะมากเพราะว่าพวกเราชาวพุทธนี่นะคะแน่นอนแหละเวลาเราจะทำบุญแต่ละครั้งแต่ละทีก็ต้องเข้าวัดกันไป
โอ้โห ค่ะ ใช
แต่เข้าวัด่แต่ละครั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็ต้องโอ้โหเบียดเสียดดูสิคะจะแปะทองแต่ละทีไหนจะได้เข้าไปนะคะถวายสังฆทานได้ฟังพระสวดเสียเวลาแล้วบางทีกว่าจะไปถึงเนี่ยก็โอ้โหสายละกลับบ้านใหม่ทีทุ่ม2
ค่ะ
ทุ่ม
ใช่แล้วนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมคะเปลี่ยนกันดีกว่านะคะอยู่บ้านก็ทำบุญได้ง่ายๆเพียงแค่คุณมีวิทยุธรรมะแสงธรรมของ
อืม ค่ะ
CSC98 ในวันนี้ซึ่ง High Shopping ราคาพิเศษอย่างที่บอกให้คุณได้มั่นใจกันนิดหนึ่งว่าราคาของเราคุ้มค่าจริงๆนะคะเพราะวันนี้มี
ค่ะ
free gift เยอะแยะมากมายด้วยคุณมาดูค่ะวันนี้รันมีไหมคุณผู้ชมได้ดูกันถ้าคุณไปซื้อที่ช่องทางเอิดนี่เลยนะคะกล่องวิทยุธรรมะค่ะ 1,590 บาทด้านนี้เขาบอกว่าเป็นวิทยุธรรมะเหมือนกันแต่ว่า
โอ้โฮ
2,950 บาทไม่มี free gift นะ
อื้อฮือ อุ๊ยนั่นสิ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะรันมีไหมคุณผู้ชมได้ดูอีกนี่เลยนะคะวิทยุธรรมะ 3,390 พี่อ้อยแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งรุ่นเขาบอกว่าวิทยุธรรมะเหมือนกัน
ไม่คุ้มเลยอะ โอ้โฮ ทำไมต้องจ่ายแพงขนาดนั้นเนี่ย อา
นะแต่ว่าราคา 4,780
อุ๊ยเกือบ 5,000แน่
ใช่แล้วเรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุณมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพการใช้งานที่ง่ายสะดวกสบายแล้วคุณยังได้ free gift ไปอีกเรียกได้ว่า High Shopping เรานำความคุ้มค่าและเน้นคุณภาพการใช้งานนะคะสำหรับสินค้าราคาพิเศษ 1,090 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าการใช้งานจะง่ายขนาดไหนพี่ออย
ง่ายมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอันดับแรกเลยคุณผู้ชมดูที่มือออยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เล็กขนาดเท่าฝ่ามือซึ่งพกพาง่าย
ค่ะ
สะดวกสบายที่สำคัญมาพร้อมกับสีแดง
โอ้โห
ลายดอกบัวฉลุลงไปนะคะบนตัวเครื่องเลยคุณผู้ชม
ค่ะสวยจังเลยค่ะ
ที่สำคัญค่ะดูจากหน้าจอ ซึ่งเป็นตัวเลขขนาดใหญ่มากคุณผู้ชม
ค่ะ
และที่สำคัญเขามีตัวเลขนะคะ กดปุ่มเนี่ยนะคะ กดง่ายตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงหมายเลข 9 และนอกจากนี้เนี่ยเขามีเบอร์
ค่ะ
0 ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะฟังเพลง
อะ
นะก็สามารถกดปุ่มได้ตามสารบัญของเราหรือหลายคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนจากบทสวด
ใช่แล้ว ค่ะ อะ
มาฟังเป็น FM วิทยุได้ไหม
อ้าวฟังได
ได้สิคะคุณผู้ชมเรามีปุ่ม
้ ค่ะ
FM ให้กับคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
ส่วนด้านข้างของเราค่ะตรงนี้นี่คุณผู้ชมเขามีไฟฉายด้วย
ค่ะ
เวลาคุณผู้ชมเนี่ยสวดมนต์ตอนกลางคืน หรือว่าฟังเพลงบทสวดต่างๆ
อะ
แบบนี้ บางทีอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ก็ง่ายๆ แค่กดปุ่มนี่นะคะ เปิดนี่ก็ง่ายๆ
โอ้โฮ
แล้วก็สำหรับถัดมาค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดหลายคนอยากจะพกพาออกไปข้างนอกคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเสียบหูฟังเข้าไปได้เลยเหมือนหูฟังโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดชาร์จแบตเตอรี่
อาค่ะ
ซึ่งก็เหมือนกับเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือง่ายๆ แล้วก็ด้านบนนะคุณผู้ชมเขาจะเป็นปุ่มในการเลื่อนเปิดปิด volume เพลง
อ๋อปรับเสียงได้ด้วย
เสียงดังเสียงเบาปรับได้ง่าย ๆ เลย
ค่ะ
ส่วนด้านบนค่ะคุณผู้ชมมาดูกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดใช้งานง่าย
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณแม่ของเราเนี่ยโอ้โหใช้งานแบบสบายเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบนะคะสำหรับ SD การ์ดของเราหรือว่า
อา
T-Flash card ของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สามารถที่จะฟังบทวิทยุต่างๆนะคะหรือว่าบทสวดมนต์เนี่ยกว่า 200 บทด้วยกันนะคะ ในการบูชาพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ มาฟังกันดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
มาที่เบอร์อะไรดี 08 แล้วกันเนาะอ่ะนะคะ
08 อะ
มาฟังกันค่ะเป็นยังไงคะ
สัพเพสัตตา
โอ้โฮพี่ออ
อเวรา
เป็นไงเสียง
ย
โหนตุ
เพราะไหม
ไพเราะมากๆแล้วก็
คือพอฟังบท
สัตว์ทั้ง
ฟังแล้วแบบ
สวดแล้วเรารู้สึกสบายใจอะ
หลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ถูกต้องสงบจิตสงบ
แล้วเราสวดตามไป
เกิดแก่
ใจ
ด้วยบางคนบางทีอย่างพี่ออยชอบสวด
เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
บทนะคะสำหรับ
ค่ะ
พระไตรปิฎกอย่างนี้บางทีสวดไม่ครบหรอก
จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด
อา
แต่บางทีแค่เราพนมมือแล้วใจเรานิ่งไปกับเขาก
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ค่ะ
็ฟังแล้วสบายมากเลยทีเดียว
อัพยาปัชฌ
ใช่แล้ว
หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะอยากจะเปลี่ยนบท
าโหนตุ
อา
ก็เปลี่ยนง่ายๆแค่กดปุ่มอย่างเช่นบทที่
จงเป็นสุขเป็นสุข
11 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กด 1 1 เท่านี้ค่ะ
อาและจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงแบบบทสวดมนต์แบบนี้แล้วไพเราะแล้วแต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับ
อิมัสสมิง มงคล จักรวาลทั้งแปด
เพิ่มลดเสียงก็
อ่ะ
ทิศ
ทำได้เหมือนกันนะ
นี่
ประสิท
งั้นคุณผู้ชมอยากจะ
เออ
ธิจงมา
ลดเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็น
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาค่ะ
กำแพงแก้วทั้งเจ็ด
นี่ลดเสียง
ชั้นมาป้องกัน
ลดเสียง อ่ะขออนุญาตเปิดเสียงดังหน่อยเปิดเสียงดังหน่อยค่ะ
ห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตต
อ๋อง่ายๆเลยอ่ะ
ค่ะโอ้โฮสะดวกสบายแบบนี้
า
นี่
ร
นะเรามี
แหละค่ะคุณผู้ชม
าชเส
ปุ่มเพิ่มลดเสียงคุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็คาถาบทสวดมนต์ถึง200บทด้วยกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ใน
มานาเขต
Free Gift นะคะอยากนำเสนอและอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นมากๆเลยเพราะวันนี้นะคะเป็นกระถางธูปแล้วก็เทียนนะคะที่เป็นเทียนคู่มงคล
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
แบบ LED คือปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้านมากๆคุณผู้ชมเน้นย้ำเลยอันนี้เรายังไม่ได้เปิดนะรันขอเปิดนะใต้เครื่องเนี่ยเขามีสวิตช์เปิดปิดด้วยนะถ้าคุณผู้ชมลองเปิดดูด้านนี้นะคะปึ๊บเดียวนะคะดูค่ะปึ๊บ
อืม อ๋อ โอ้
มาแล้วนะคะจะเห็นเป็นไฟส่องสว่างแบบนี้ก็สามารถจุดบูชาพระได้นะภายในบ้านปลอดภัยมากๆและนอกจากนั้นค่ะเราก็มีนี่นะคะเป็นเทียนนะคะ LED แบบนี้คุณผู้ชมค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะขออนุญาตหมุนให้ดูเลยนะคะเป็นสวิตช์เปิดปิดแบบนี้คุณผู้ชมเพียงแค่เลื่อนขึ้น
อ๋อเพิ่มความสว่าง
แป๊บเดียวเท่านี้ค่ะดันขึ้นมาข้างบนนี่
ได้เลย
ติดแล้วนะคะไฟแบบนี้ซึ่งเทียนเนี่ยนะคะเราจะมีไฟนะคะหลายสีด้วยกัน
จ้ะ
นะมีสีแดงสีเหลืองแบบนี้ก็ขออนุญาตสุ่มสีแจกคุณผู้ชมไปนะคะซึ่งโอ้โหเหมาะมากๆที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่คุณรักนะคะจัดเซตมาเหมาะสมสำหรับการ free gift ที่จะมอบให้คุณผู้ใหญ่เลย
นี่ไงลานลอยก็เลยวันนี้นะคะอยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ครอบครองเป็นเจ้าของกันนะคะในราคา
ค่ะ ค่ะ
1,090 บาทคุณผู้ชมได้ทั้งเซตนี้ไปเลยนะคะซึ่งเซตหลักของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นวิทยุธรรมะแสงธรรมของเราไป1เครื่องแล้วก็ยังจะมีนะคะเทียนมงคล1คู่พร้อมกับนะคะชุดธูปบูชาซึ่งต้องบอกว่าเซตเนี้ยคุณผู้ชมมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักและที่สำคัญคือเรามอบให้กับตัวเองก็ดีด้วยนั่นเองนะคะเราได้บุญแล้วก็สบายกายสบายใจค่ะแต่ว่าวันนี้ราคาคุ้มค่าจริงๆ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะอย่างที่พี่ออยบอกไปว่าซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือไปฝากคนที่คุณรักได้ในราคาพิเศษด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมูลค่ารวมของแถมอยู่ที่ 3,050 บาทค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้ที่ High Shopping จำกัดจำนวนให้สำหรับใครที่โทรเข้ามาทันภายในโชว์นี้เท่านั้นนะคะราคาพิเศษเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นเองค่ะคุ้มจริงๆพี่ออยค่ะเพราะว่าให้คุณประหยัดไปเกือบ
คุ้มจริงๆ
2,000 บาทเลยนะคะโทรเข้ามาให้ทันภายในโชว์นี้เท่านั้นลดไปมากเกือบ
ว้าว
2,000 บาทด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุณได้นะแบบว่าของที่แบบคุณภาพดีแล้วก็ซื้อไปเป็นของฝากของขวัญได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ free gift เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมาเลยนะคะที่
ใช่ค่ะ
High Shopping จัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ
โปรโมชั่นเซตนี้นะคะคุณผู้ชม 1,090 บาทจากราคาเต็มทั้งเซตเนี่ยนะคะ 3,050 คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทง่ายๆสบายๆที่สำคัญคุณได้เซตใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นวิทยุธรรมะนะคะ 1,290 บาทแล้ว1เครื่องพร้อมทั้งนะคะสำหรับ free gift ของเราไม่ว่าจะเป็นนะคะกระถางธูปแบบ LED เทียน LED นะคะคุณผู้ชมพร้อมกับ T-Flat Card ที่มีบทสวดนะคะสรรเสริญบูชาพระรัตนตรัยของเราถึง200 บทด้วยกันพร้อมกับนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะสายชาร์จอะแดปเตอร์ทั้งเซตนี้ 1,090 บาทค่ะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกับ CSC98 ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะในการที่จะไปทำบุญนะคะหรือว่าเดินทางปัจจุบันนี้ก็รถติดมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเพียงแค่คุณอยู่บ้านในวันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะถ้าคุณมีวิทยุธรรมะแสงธรรมจาก CSC 98 สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย่แล้วก็ทำบุญง่ายๆอยู่ที่บ้านแบบนี้ได้ด้วยนะคะสามารถสวดมนต์ได้ง่ายๆเลยสวดตามไปเลยค่ะเรามีคาถานะคะเป็นบทสวดมนต์ให้คุณนะคะถึง200
ค่ะ ใช
บทด้วยกันจะสวดก่อนนอนก็ได้เลือกเมนูได้ง่ายๆสะดวกสบายนะคะหน้าจอมองเห็นได้อย่างชัดเจนปุ่มกดใหญ่และสะดวกสบายที่
ค่ะ
High Shopping ค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชยาสนากตาพุทธา อหังสุขิโตโห มิ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ
คุณผู้ชมคะสำหรับวิทยุธรรมะแสงธรรมจาก CSC 98 นะคะช่วยกล่อมเกลาจิตใจฟังธรรมะสวดมนต์ทำสมาธิกับวิทยุธรรมะแสงธรรมในวันนี้คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ
รวบรวมนะคะบทสวดมนต์นะคะบทเพลงธรรมะเพราะๆนะคะที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยจิตใจสงบผ่อนคลายไว้มากถึง200บทด้วยกันค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะเรามีการรวบรวมบทสวดมนต์200 บทแล้วนะคะในเรื่องของการใช้งานค่ะง่ายสะดวกสบายมีปุ่มกดนะคะมาพร้อมกับหน้าจอที่กว้างหน้าจอใหญ่แสดงตัวเลขได้อย่างชัดเจนมองเห็นชัดสำหรับผู้สูงวัยทุกท่านใช้งานได้ง่ายค่ะ
ชุดวิทยุธรรมะแสงธรรมนะคะสุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับนะคะเหมือนมีธรรมะอยู่ใกล้ๆตัวคุณค่ะ
วันนี้นะคะจัดเซตให้คุณนะคะฟรีกิฟต์คุ้มมากๆเลยค่ะกับกระถางธูปและเทียนที่เป็นหลอดไฟ LED ค่ะไร้ควันไร้กลิ่นปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้านและใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภา
คุณผู้ชมคะอยู่กับ CSC98 ของเรานี้เนี่ยนะคะสวดมนต์นะคะพร้อมกับบทสวดกว่า200บทด้วยกันพร้อมทั้งยังจะมีบทเพลงนะคะเพราะๆนะคะบทสวดมนต์ที่คุณผู้ชมสามารถฟังได้อยู่ที่บ้านแค่คุณตั้งสมาธิคุณก็ได้บุญแล้วด้วยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเรามาพร้อมกับราคาเซ็ตโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
High Shopping ค่ะให้คุณได้ครอบครองทั้งเซ็ตในราคา 1,090 บาทใช่ไหมคะลาน
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห เห็นพี่ออยถืออยู่ในมือสีสวยงามมากๆ คุณผู้ชมค่ะ และต้องบอกไว้เลยว่าวันนี้มาคุ้มมากๆ เพราะว่าเขามีวิทยุธรรมะแสงธรรมจาก CSC 98 นะคะ ที่ใช้งานได้ง่ายและสะดวกสบายด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมี free gift ให้คุณผู้ชมไปอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะชุดชาร์จนะคะก็คือมีอะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะคะซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยขออนุญาตสุ่มแบบไปให้นะคะมาพร้อมกับ
จ้ะ
T Flat Card หรือว่า TF Card นะที่บรรจุบทสวดมนต์ถึง 200 บทเอาไว้ในนั้น และมีเมนูสำหรับบทสวดมนต์ให้คุณผู้ชมด้วยถึง 200 บทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะดูง่ายๆ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใน free gift ของเราเนี่ยเยอะมากจริงๆวันนี้พิเศษสุดๆไปเลยกับกระถางธูปและเทียนคู่มงคล
อ๋อ
LED ที่คุณสามารถนะคะจุดเปิดบูชาถวายพระภายในบ้านได้เลย สวดมนต์ไปด้วยนะแล้วก็จุดธูปเทียนไปด้วย แล้วปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้านไปอีก ใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ วันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคุ้มมากๆจริงๆ เพราะว่า High Shopping เนี่ยเราจัดให้คุณผู้ชมค่ะ มูลค่ารวมของแถมนะคะอยู่ที่ 3,050 บาท คุณผู้ชมดูตรงนี้นะแต่วันนี้ให้คุณได้จ่ายในราคาพิเศษ เพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าลดไปคุณผู้ชมเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณโทรเข้ามาภายในโชว์นี้
ว้าว
และโทรเข้ามาทานต้องรีบโทรหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะลดไปเกือบ 2,000 บาทนะคะ เพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นรีบโทรเข้ามาให้ทันค่ะจำกัดจำนวนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่ง CSC 98 เนี่ยนะคะอยู่ในมือออยเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเขามีสายคล้องด้วยที่สำคัญคือขนาดเล็กกระทัดรัดเท่าฝ่ามือเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะสามารถพกพาได้สะดวกสบายมากๆมาดูใกล้ๆกันนิดนึงนี่ด้านหน้าของเขาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นรูปแบบสีแดงแล้วก็มีลายดอกบัวฉลุลงไปบนตัวเครื่องด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮสวยงามมากๆค่ะ
ส่วนสำหรับบริเวณด้านหน้าจอนะลานตัวหนังสือใหญ่มาก
อ๋อ
เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ของเราจริงๆหรือว่าปู่ย่าตายายของเรานะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งนาฬิกานะคะรวมไปถึงค่ะตัวเลขที่กดปุ่มในการเปลี่ยนบทเพลงบทสรรเสริญหรือว่าบทสวดมนต์เนี่ยนะคะกดง่ายๆตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข0เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
รวมไปถึงมี FM ด้วยนะคะสามารถฟังวิทยุก็ได้
ค่ะ
เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้นะแล้วก็ด้านข้างของเราเนี่ยนะคะก็จะมีไฟฉายนี่คุณผู้ชมเวลาถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังตอนกลางคืนเข้าห้องน้ำกดเปิดกดปิด
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆกดเปิดแล้วก็ที่สำคัญด้านข้างค่ะก็จะมีนะคะที่เสียบหูฟังเฮดโฟน
ค่ะ
นะคะคุณสามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลาคุณสามารถสุขใจได้สมาธิมีได้นะคะด้วยการฟัง
ค่ะ อา
CSC 98 ของเราและก็นี่ก็จะเป็นนะคะตัวชาร์จนะคะซึ่งจะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่สามารถชาร์จง่ายๆเหมือนโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยังจะสามารถที่จะปรับนะคะเสียงได้นะคะเสียงดังเสียงเบาแบบนี้ง่ายๆเลื่อนเบาๆ
ค่ะ ค่ะ อา เพิ่มลดได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ใช้งานคุณผู้ชมก็กดไปที่
ค่ะ
off ค่ะปิดแป๊บเรียบร้อย
ค่ะ โอ้โฮ ง่าย
แล้วพร้อมกับนะคะช่องเสียบ SD card เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ๆค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรามีนะคะ T-Flat card ให้กับคุณผู้ชมไปแล้วในแพ็กเกจของเราง่ายแบบนี้สะดวกสบายมาก 1,090 บาทพร้อมกับ free gift ของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแต่หลายคนบอกว่าบางทีเนี่ยนะไปซื้อช่องทางอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าที่
ค่ะ
Hi Shopping เนี่ยคุ้มมากๆจริงๆพี่ออยแต่จริงๆแล้ว200บทวันนี้มีตัวอย่างคุณผู้ชมได้ฟังด้วย
ใช่ มีค่ะ คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองฟังนะคะว่าเสียงเพราะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนละกันเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่โอ้โห ต้องบอกว่าเสียงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ดังกังวานมากเห็นไหม่แล้วนี่ออยปิดเสียงไปก่อนนะคุณผู้ชม
ใช
แต่เดี๋ยวลองมาเปิดค่ะสำหรับ
อะ
หมายเลข 08 สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวดูเพลงค่ะคุณผู้ชม
เพสัตตาอเว
เปิดเสียงหน่อย
มา
รา
อ๋
แล้วโอ้โฮ
โหนตุ
อ
ไพเราะมากๆ
โอเค
สัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
นี่เป็นไงคะคุณผู้ชม
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้ง
เพราะมากเลย
คือทำให้เรารู้สึกสงบจิตสงบใจมากๆพี่ออย
สิ้น จงเป็นสุข เป็นสุข
ใช่
บางทีเราทำงานมาหรือว่าเจอมลพิษในการเดินทางนะ
เถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้คือรถติดมากๆด้วยคือเราอาจจะเครียดจะอะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้
อัพยาปัชชา
ค่ะ
ชมคะบอกเลยว่ากลับบ้านไปเรามีวิทยุธรรมะเครื่องนี้
โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุข
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหรู้สึกสงบจิตสงบใจมากๆแต่วันนี้คุณผู้ชมคะ
เถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกัน
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะในส่วนของการซื้อเป็นของฝากของขวัญ
และกันเลย อนีฆา
อ้อ
คุ้มค่าแค่ไหนวันนี้มาดูค่ะเดี๋ยวรันขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูเลยคุณผู้ชมค่ะนี่มีตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูด้วยเรื่องของความคุ้มค่านะคะที่
เท่าไร
Hi Shopping นะคะตอนนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคุ้มมากจริงๆเพราะว่านี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณไปซื้อที่ช่องทางอื่นๆนะคะกล่องวิทยุธรรมะ 1,590 แพงกว่าเราอีกนะหรือจะเป็นด้านนี้วิทยุธรรมะ
อืม
2,950 บาทและนี่เลยนะคะยังไม่หมดค่ะวิทยุธรรมะ 3,390 บาทด้านนี้และอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งรูปแบบนะคุณผู้ชม
โอ้โฮต้องจ่ายเกือบ 5,000
4,780 บาทคือเกือบ 5,000 บาทแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่เอาเปลี่ยนดีกว่าตอนนี้คุณเปิดมาเจอเราสองคนถือว่าเป็นผู้โชคดีที่ Hi Shopping คุณพ่อคุณแม่ค่ะอยากให้รีบหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วโทรเข้ามาค่ะที่ Hi Shopping เพราะว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาเพียงแค่ 1,090 บาทจะจัดเซตเป็นของฝากของขวัญแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะพี่ออย
อืม นี่ไงคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเซตของขวัญนะคะที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งนะคะสำหรับในเซตหลักของเราจะเป็นวิทยุธรรมะนะคะแสงธรรมของเรา1เครื่องพร้อมกับเทียนมงคล1คู่นะคะโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลด้วยว่าเอ๊ะไฟจะไหม้บ้านหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านในขณะที่เราจุดทิ้งไว้รวมไปถึงนะคะจะมีเป็นธูป
ค่ะ ค่ะ
LED นะคุณผู้ชมทั้งเซตเนี้ยคุณผู้ชมมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ปู่ย่าตายายของเราก็ได้ในเทศกาลสำคัญสำคัญหรือวันไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมอยากให้เขาสุขใจมีความสุขนี่แหละเขาบอกว่ายิ่งอายุมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งเดียวที่เป็นที่พึ่งทางใจก็คือธรรมะนั่นเอง
ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าต้องเดินทางไปเข้าวัดไปอะไรแต่ว่าการเดินทางปัจจุบัน
ค่ะ เสียเวลา
ลำบากมากๆรถติด่มากๆเสียเวลามากๆทำบุญไม่ทันก็ได้นะวันนี้ให้คุณได้มาเป็นผู้โชคดีกันเพียงแค่คุณโทรเข้ามาให้ทันนะคะและนอกจากนั้นแล้วใน
ใช
free gift อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคะเรามีกระถางธูปและเทียน
ค่ะ
LED ให้คุณในเซ็ตด้วยนะคะนี้ขออนุญาตโชว์เลยสำหรับกระถางธูปของเรานะคะจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณเปิดแบบนี้ค่ะไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ค่ะ
โอ้โฮ
ง่ายๆตรงนี้นะคะสามารถจุดบูชาถวายพระภายในบ้านได้ด้วย
ค่ะ
และปลอดภัยอีกนะเพราะว่าไม่เกิดอัคคีภัยอย่างแน่นอน นอกจากนั้นแล้วนะคะสำหรับเทียนคุณผู้ชมนี่เลยนะคะเทียนนะหมุนให้ดูก่อนเขาจะมีในส่วนของสวิตช์ด้านนี้
อืม
นะคุณผู้ชมเพียงแค่กดเข้าไปค่ะเลื่อนขึ้นด้านบนง่ายๆแบบนี้ไฟก็ติดแล้วนี่ค่ะปลอดภัยกับทุกคนภายในบ้านจุดถวายพระภายในบ้านได้ด้วยนะคะวันนี้ต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะสำหรับเซตนี้คุ้มมากจริงๆค่ะ
อา
1,090 บาทเท่านั้นเองนะคะมีอะไรบ้างพี่อ้อยค่ะแบบที่พี่อ้อยถืออยู่ในมือเลยนะคะเป็น่
นี
วิทยุธรรมะสีแดงสวยงามมากๆค่ะใช้งานได้ง่ายด้วย
ค่ะ ใช่ ง่ายด้วยฟังก็ง่ายนะคะเพลงเพราะแล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะคะก็บอกว่าเสียงเพราะมากๆเลยทีเดียวแล้วในเซตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขามีเป็นอะแดปเตอร์นะคะเป็นของแถมนะคะพร้อมกับทางด้านของตัว
ค่ะ
T-Flat Card นะคะเป็นบทสวดกว่า200บทและจริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีเป็นคาถาต่างๆอีกมากมายนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมสามารถเลือกได้จากเมนูของเรารวมไปถึงค่ะที่พลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมเขามีเป็นชุดเทียนมงคลนะคะเป็นเทียนคู่นะคะเปิดปิดง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีเป็นชุดธูปนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
LED ของเราในเซตเนี้ยคุณผู้ชมได้ไปทั้งเซตเลย
ค่ะ
1,090 บาทย้ำนะคะว่าราคานี้จำนวนจำกัดเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาในขณะ on air ในโชว์ณขณะนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคิดคำนวณไว้คุณผู้ชมแล้วในเรื่องของความคุ้มค่านะเพราะว่ามูลค่ารวมของแถมเนี่ยอยู่ที่ 3,050 บาทคุณผู้ชมแต่วันนี้คุณได้จ่ายในราคาเพียงแค่
ว้าว
1,090 บาทเท่านั้นต้องรีบโทรมาเลยเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะให้คุณได้ลดไปนะคะเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นผู้โชคดีกันในวันนี้รีบโทรเข้ามาให้ทันภายในโชว์นี้เท่านั้นค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะตอนนี้ไม่ต้องรีรออีกต่อไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเราสามารถอยู่บ้านได้รับบุญนะคะจากการสวดมนต์ภาวนาแล้วก็มีสมาธิในจิตใจของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
1,090 บาทเซตนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะว่ามีแค่เฉพาะ
ค่ะ
High Shopping เท่านั้นที่ให้คุณผู้ชมในราคานี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนละเพราะว่าจะไปสวดมนต์กันต่อแล้วล่ะวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนา